สวัสดีครับน้องๆพบกับคุณครูอีกครั้งนะครับตอนนี้เรามาถึงเนื้อหาในบทสุดท้ายของหนังสือแล้วนะครับก็คือเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับอีกแหล่งหนึ่งซึ่งก็คือพลังงานนิวเคลียร์นั่นเองนะครับ พลังงานนิวเคลียร์นะครับเป็นพลังงานที่มีอยู่ในธรรมชาติรอบตัวเรานะครับแม้แต่ดวงอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นแหล่งพลังงานใหญ่แหล่งใหญ่ที่สำคัญที่สุดของเรานะครับก็ผลิตพลังงานขึ้นจากพลังงานนิวเคลียร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการนำพลังงานนิวเคลียร์มาใช้ในการผลิตไฟฟ้าเพื่อทดแทนการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์จึงถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับซึ่งจะสามารถช่วยตอบสนองความต้องการของพลังงานในประเทศของเราที่เพิ่มขึ้นอีกมากได้ในอนาคตนะครับเนื่องจากนะครับนอกจากว่า พลังงานนิวเคลียร์นี้นะครับเป็นแหล่งพลังงานที่สามารถผลิตพลังงานได้มากนะครับมีต้นทุนที่ต่ำแล้วนะครับยังไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่บรรยากาศนะครับซึ่งเป็นการลดมลภาวะของแก๊สเรือนกระจกอีกด้วยนะครับ เกี่ยวกับแหล่งกำเนิดนะครับพลังงานนิวเคลียร์นะครับเนื่องจากว่านะครับธาตุ ในธรรมชาตินะครับเมื่อเราแบ่งย่อยออกไปนะครับ วัตถุทุกชิ้นนะครับที่น้องพบเนี่ยเมื่อเราแบ่งย่อยออกไปจนถึงหน่วยที่เล็กที่สุดนะครับมันจะมีส่วนประกอบที่เล็กที่สุดที่เรียกว่าอะตอมนะครับอย่างไรก็ตามอะตอมนั้นยังสามารถแบ่งย่อยออกได้อีกนะครับเป็นส่วนบริเวณตรงกลางนะครับซึ่งเรียกว่านิวเคลียสนะครับซึ่งจะประกอบด้วยโปรตอนและนิวตรอนนะครับแล้วก็กลุ่มของอิเล็กตรอนนะครับที่อยู่รอบนิวเคลียสนะครับ อะตอมแต่ละชนิดนะครับก็จะมีลักษณะของนิวเคลียสตรงกลางนะครับและลักษณะของอิเล็กตรอนนะครับที่แตกต่างกันนะครับ แม้แต่นะครับธาตุเดียวกันนะครับก็ยังสามารถมีโครงสร้างที่แตกต่างกันได้นะครับเราจะเรียกลักษณะนี้ว่าไอโซโทปนะครับโดยเป็นลักษณะที่มีจำนวนโปรตอนเท่ากันแต่มีจำนวนนิวตรอนที่ต่างกันนะครับ ไอโซโทปเหล่านี้เองนะครับบางชนิดนั้นสามารถสลายตัวเองและเปลี่ยนเป็นธาตุอื่นได้นะครับเราเรียกกระบวนการนี้ว่าการสลายตัวนะครับโดยการสลายตัวนี้จะมีการแผ่รังสีบางอย่างออกมานะครับซึ่งเราจะเรียกว่ากัมมันตภาพรังสีนะครับโดยธาตุที่สามารถสลายตัวและแผ่รังสีได้เราก็จะเรียกว่าธาตุกัมมันตรังสีนะครับ อีกครั้งนะครับน้องๆชื่อของธาตุที่แผ่รังสีได้เราจะเรียกว่าธาตุกัมมันตรังสีแต่รังสีที่แผ่ออกมาเราจะเรียกว่ากัมมันตภาพนะครับมีคำว่าภาพเพิ่มเข้ามาเป็นกัมมันตภาพรังสีนะครับ โดยกัมมันตรังสีบางชนิดนั้นสลายตัวได้เร็วนะครับบางชนิดสลายตัวได้ช้าความเร็วความช้าในการสลายตัวจะบอกได้ด้วยค่าที่เรียกว่าครึ่งชีวิตนะครับก็คือระยะเวลาที่สารนั้นสลายตัวจนเหลือครึ่งเดียวนะครับเช่นนะครับ ไอโอดีน131สลายตัวโดยมีใช้เวลาครึ่งชีวิต8วันก็หมายความว่าถ้าคุณครูนะครับมีไอโอดีน131อยู่10กรัมนะครับเมื่อผ่านไปครึ่งชีวิตคือ8วันไอโอดีนจาก10กรัมก็จะเหลือเพียง5กรัมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กรณีของดวงอาทิตย์นะครับดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ดวงหนึ่งนะครับเนื่องจากอุณหภูมิบริเวณใจกลางมีสูงมากนะครับจึงสามารถหลอมรวม อะตอมของไฮโดรเจน2อะตอมนะครับ ให้กลายเป็นฮีเลียมได้นะครับการหลอมรวมนี้นะครับทำให้ธาตุไฮโดรเจนเปลี่ยนไปเป็นธาตุฮีเลียมเราจะถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงของธาตุซึ่งก็คือเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์นะครับปฏิกิริยานิวเคลียร์นี้ต่างจากปฏิกิริยาทั่วไปนะครับตรงที่มีเฉพาะสารนะครับ ต้องอยู่ในสภาวะที่มีอุณหภูมิสูงมากความดันสูงมากหรือเป็นสารเฉพาะบางชนิดเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเกิด กระบวนการรวมตัวหรือแยกตัวของนิวเคลียสได้นะครับแต่การรวมตัวแยกตัวเหล่านี้จะทำให้เกิดพลังงานที่มหาศาลมากกว่าพลังงานเคมีมากมายนักนะครับ มนุษย์นะครับก็สามารถทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ได้เช่นกันนะครับแต่ไม่ใช่ด้วยวิธีการรวมนิวเคลียสแบบดวงอาทิตย์แต่จะใช้วิธีการแตกตัวของนิวเคลียสนะครับ โดยมีธาตุชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นธาตุกัมมันตรังสีที่เรียกว่ายูเรเนียม235นะครับซึ่งเมื่อเรายิงด้วยนิวตรอนนะครับที่ถูกทำให้ช้าลงมันจะสามารถแตกตัวนะครับออกเป็นนิวเคลียสที่เล็กลง2นิวเคลียสแล้วก็ปล่อยพลังงานออกมาได้นะครับ พลังงานเหล่านี้เองนะครับที่เรานำมาใช้ในการผลิตเป็นพลังงานนิวเคลียร์นะครับ น้องๆจะเห็นนะครับว่าปัจจุบันเรามีการใช้พลังงานมากขึ้นนะครับเช่นในอดีตเราอาจจะมีพัดลมมีหลอดไฟแต่ปัจจุบันเรามีเครื่องปรับอากาศมีคอมพิวเตอร์นะครับมีตู้อบไมโครเวฟมีตู้เย็นนะครับซึ่งเหล่านี้ก็ล้วนแต่ต้องการพลังงานนะครับถ้าน้องไปดูสถิติการใช้พลังงานนะครับในครัวเรือนของประเทศไทยน้องๆจะพบว่ามันมีค่าเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ ดังนั้นนะครับการหาแหล่งพลังงานนะครับที่มีศักยภาพสูงในอนาคตจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับ ถ้าน้องๆดูนะครับสถานการณ์ปัจจุบันในการผลิตพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยน้องจะเห็นว่าแหล่งพลังงานหลักที่เราใช้นะครับก็คือก๊าซธรรมชาตินะครับซึ่งได้หลักๆก็คือจากบริเวณอ่าวไทยแล้วก็จากพม่านะครับซึ่งใช้ ในการผลิตไฟฟ้าเป็นหลักถึงเกินครึ่งนะครับคือ 66.8% นะครับด้วยการพึ่งพาก๊าซธรรมชาติซึ่งวันหนึ่งก็จะหมดไปนะครับทำให้สถานการณ์พลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยนั้นถือว่ามีความไม่แน่นอนสูงมากนะครับ นอกจากนั้นเรายังซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศอีกด้วยนะครับ ซึ่งด้วยกรณีนี้เองนะครับจึงทำให้เราควรพิจารณาหาแหล่งพลังงานแหล่งอื่นนะครับซึ่งจะสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าทดแทนนะครับแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปเหล่านี้ได้นะครับโดยถ้าน้องๆดูตารางที่ 5.2 นะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการเลือกเชื้อเพลิงเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านะครับซึ่งจะดูจากปัจจัยหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งชนิดของแหล่งพลังงานกำลังการผลิตนะครับปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากกระบวนการผลิตซึ่งจะส่งผลต่อภาวะเรือนกระจกนะครับ ซึ่งยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับแล้วก็สัดส่วนนะครับในการผลิตไฟฟ้าที่พึ่งพาได้ต่อกำลังการผลิตติดตั้งนะครับ แล้วก็ต้นทุนการผลิตนะครับกี่บาทนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆจะเห็นนะครับว่าในบรรดาแหล่งพลังงานทั้งหมดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลมพลังงานน้ำขนาดเล็กแสงอาทิตย์ชีวมวลถ่านหินยูเรเนียมนะครับหรือพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยน้องจะเห็นนะครับว่ายูเรเนียมหรือพลังงานนิวเคลียร์นั้นมีศักยภาพทั้งในด้านกำลังการผลิตที่สูงนะครับ เทียบได้กับแหล่งพลังงานดั้งเดิมเช่นถ่านหินนะครับแต่ปล่อยมลภาวะของคาร์บอนไดออกไซด์น้อยกว่านะครับมีสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าที่พึ่งพาได้ถึง 100% นะครับแล้วก็มีต้นทุนการผลิตที่ไม่สูงมากนักใช้พื้นที่ในการก่อสร้างน้อยนะครับน้องๆจึงจะเห็นว่า แหล่งพลังงานการผลิตโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นั้นถือว่ามีความเหมาะสมมากนะครับในด้านการผลิตไฟฟ้าปริมาณมากนะครับและมีการสร้างมลภาวะที่น้อยนะครับ ปัจจุบันนะครับเราพบว่าประเทศพัฒนาแล้วจำนวนมากนะครับล้วนมีโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกานะครับประเทศในสหภาพยุโรปนะครับหรือแม้แต่ประเทศญี่ปุ่นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับน้องๆอาจจะเคยได้ยินข่าวนะครับของโรงไฟฟ้านะครับพลังงานนิวเคลียร์นะครับซึ่ง เกิดอุบัติเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีของเชอร์โนบิลนะครับหรือกรณีล่าสุดนะครับที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ฟุกุชิมะนะครับไดชิมะนะครับเมื่อปี 2554 นะครับซึ่งเหตุเหล่านี้นะครับเกิดจากการควบคุมโดยคนผิดพลาดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรามีการพัฒนาเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะครับขึ้นไปตั้งแต่ generation ที่1 generation ที่2 generation ที่3ไปจนจะถึง generation ที่ 4 ในอนาคตนะครับซึ่งจะมีการควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติร่วมกับมนุษย์นะครับจะทำให้สามารถลดอุบัติเหตุในการเกิดความผิดพลาดเหล่านี้ได้นะครับ การผลิตไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นะครับจริงๆแล้วไม่ได้น่ากลัวอย่างที่น้องๆคิดนะครับเพราะจริงๆแล้วรูปแบบการผลิตพลังงานนั้นก็เช่นเดียวกันกับการผลิตพลังงานโดยใช้เชื้อเพลิงทางเลือกเลยนะครับการผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับเราจะเริ่มจากการนำเชื้อเพลิงนะครับ ถ้าเป็นเชื้อเพลิงธรรมดาก็เช่นแก๊สธรรมชาติน้ำมันหรือถ่านหินนะครับ มาเผาให้เกิดความร้อน ความร้อนที่ใช้ในการต้มน้ำให้เป็นไอและนำไอน้ำนั้นไปปั่นกังหันเพื่อปั่นเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับพลังงานนิวเคลียร์ก็เช่นเดียวกันแต่เราใช้สิ่งที่เรียกว่าแกนปฏิกรณ์นะครับและเตาปฏิกรณ์นะครับแทนเชื้อเพลิงพวกน้ำมันนะครับแกนปฏิกรณ์นี้ก็จะเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์นะครับแบบแตกตัวทำให้เกิดความร้อนที่ทำให้น้ำกลายเป็นไอและไปปั่นกังหันนะครับน้องจะเห็นว่าส่วนประกอบส่วนหลังเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับสำหรับโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงสร้างดึกดำบรรพ์กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับต่างกันแค่แหล่งกำเนิดความร้อนที่เป็นนิวเคลียร์เท่านั้นเองนะครับดังนั้นนะครับ โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นั้นก็จึง ค่อนข้างมีความปลอดภัยนะครับถ้าเราสามารถ ทำให้อาคารปฏิกรณ์นั้นมีความปลอดภัยสูงนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นก็มีความปลอดภัยสูงอยู่แล้วนะครับโดยการสร้างนะครับตัวอาคารปฏิกรณ์นะครับ ด้วยคอนกรีตหนานะครับมีการเสริมแท่งเหล็กกล้าและมี แผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กกล้าและสนิมหนาๆนะครับเพื่อป้องกันนะครับรังสีรั่วไหลนะครับแล้วก็ได้ออกแบบให้เครื่องหยุดเดินอัตโนมัติได้ด้วยเมื่อสภาวะแวดล้อมไม่ปกตินะครับนอกจากนั้นนะครับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ยังมีการอบรมพนักงานเดินเครื่องอย่างเข้มงวดนะครับโดยพนักงานที่เดินเครื่องประเภทไหนก็จะต้องเดินเครื่องประเภทนั้นเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นยังมีการอบรมและสอบใบอนุญาตใหม่ทุกๆ 2-3 ปีอีกด้วยนะครับ ในการดูแลความปลอดภัยนะครับ จะต้องมีการพิจารณาตั้งแต่สถานที่ตั้งนะครับรูปแบบของเตาปฏิกรณ์การก่อสร้างและการเดินเครื่องนะครับนอกจากนั้นการดำเนินการทุกอย่างจะต้องได้รับนะครับ เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยของทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศนะครับหรือว่า IAEA นะครับซึ่งจะตรวจสอบทั้งโรงไฟฟ้าก่อนเดินเครื่องการเคลื่อนย้ายเชื้อเพลิงเข้าออกตลอดจนเครื่องปฏิกรณ์นะครับต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์และมีกล้องวงจรปิดเพื่อตรวจสอบสภาพการทำงานนอกจากนั้นยังมีการสุ่มตรวจด้วยนะครับซึ่งหากการดำเนินการเดินเครื่องไม่เป็นไปตามข้อกำหนดและความปลอดภัยโรงไฟฟ้าก็จะถูกระงับ และถูกสั่งให้แก้ไขนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดก่อนที่จะเดินเครื่องได้อีกครั้งเมื่อการตรวจสอบนั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องๆก็จะเห็นนะครับว่าปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีพลังงานนิวเคลียร์นั้นเป็นแหล่งพลังงานหลักอย่างหนึ่งที่สำคัญของโลกนะครับนอกจากนั้นยังมีข้อดีข้อเด่นที่สำคัญ และ ดีกว่าแหล่งเชื้อเพลิงประเภทอื่นนะครับตรงที่เชื้อเพลิงนั้นมีราคาถูกนะครับและไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเช่นเดียวกับแหล่งเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์อย่างอื่นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ คุณครูคิดว่านะครับในปัจจุบันน้องๆอาจจะได้คุ้นเคยกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มากขึ้นนะครับและในอนาคตการติดตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นั้นอาจจะมีการติดตั้งในประเทศไทยนะครับซึ่งจะทำให้ความมั่นคงปลอดภัยนะครับความมั่นคงของพลังงานในประเทศเรามากขึ้นอีกในอนาคตนะครับเมื่อเราสามารถลดการพึ่งพาแหล่งเชื้อเพลิง ซากดึกดำบรรพ์นะครับเช่นแก๊สธรรมชาติซึ่งนับวันจะหมดไปได้นะครับสำหรับเนื้อหาในส่วนของพลังงานนิวเคลียร์ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับคุณครูอยากฝากน้องๆทบทวนเนื้อหาเพิ่มเติมในหนังสือในเล่มนี้ด้วยนะครับเพื่อให้มีความเข้าใจที่ดีขึ้นแต่สำหรับตอนนี้คุณครูคงต้องขอลาไปก่อนและคงขอจบเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะได้พบกับน้องๆอีกครั้งในตอนหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ